รุโณทัยวิบูลย์ชาตินะครับกับสองเจ็ดคิวหลุดมือ
สอยเขียนคิ้วหลุดมือตี
องค์หางอีกคือกันมือนี้
โอ้คือเก่ามาลูกป่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรุโณทัย วิบูลย์ชาติ ชื่อเล่นชื่อน้องยูกิ อายุ สิบสาม ปี วันนี้หนูจะมาร้องเพลงสอเขียนคิ้วหลุดมือค่ะ
จ้า สาวมาเลยค่ะ
กำลังแต่งหน้า อยู่หลังเวทีหมอลำโคศกในงานพูดย้ำเตรียมพบดาวรุ่งแห่งวงการบันเทิงข้อความในไลน์เด้งขึ้นมาแล้วใจเปิดเปิงกำลังเขียนคิ้วได้คิ้วข้างเริ่มบ่บันเทิงแล้วเด้อใจ รูปสาวคนใหม่ซบไหลกอดแอวแฟนเฮาตัวแข็งแท้นอผู้บ่าวรูปและเรื่องราวแจ้งก็รู้ในไลน์หางเครื่องไปพอเลยแคปหน้าจอแชร์มาบอกใจ คืนนี้สิลำกลอนได้ในเมื่อหัวใจ มึนตึบมึนตึบ ต่อเขียนคิ้วหลุดมือ ยามใดก็บ่ฮู้ตัวสั่งเดสั่งคนขี้ตัวใจน้องฮักชัวชัวแต่อายบ่ซื่อ นางเอกดาวรุ่งแต่รักต้องร่วงโซเชียลกระพือ กะข้าแต่ไปลำเลยถือความขี้ดื้อ ของคนที่ใจนับถือเขาบ่ซื่อนอกใจ ชิวชิว ทั้งเบิดแล้วนาแป้งเลอะน้ำตาคู่ล้นอยากลาหลบสายตาคนหัวหน้าวงเพิ่นว่าสิบ่สมใบ ปลิว กลืนน้ำตาลงท้อง พักเรื่องผู้บ่าวที่ถูกเขาสิวแข็งใจจับสอเขียนคิ้วแต่งหน้าไปเตยลาคนลอยใจ สอเขียนคิ้วหลุดมือยามใดกะเบ้าตัวสั่งเดสั่งคนขี้ตัวใจน้องฮักเชื่อชัวแต่อายบ่ซื่อ นางเอกดาวรุ่งแต่รักต้องร่วงโซเชียลกับพือ กะข้าแต่ไปลำเลยถือความขี้ดื้อ ของคนที่ใจนับถือเขาบ่ซื่อนอกใจ ชิวชิว พังเบิดแล้วนาแป้งเลอะน้ำตาคู่ล้นอยากลาหลบสายตาคนหัวหน้าวงพันว่าสิบ่สองใบปลิว กลืนน้ำตาลงท้องพักเรื่องผู้บ่าวที่ถูกเขาสิวแข็งใจจับซอเขียนคิ้วเตรียมออกไปเตยลาคนลอยใจ แข็งใจจับซอเขียนคิ้วแต้มคิ้วต่อ เตรียมก่อนลำลา ไปเตยลืมคนหลายใจ
สวดสวด
เออหลุด
สอเขียนคิวรถมือตีลูก
หลุดแล้วเนาะเลี้ยวเห็นถ้วยเราได้
เออ